ถ้าบางคนสั่นโลด
พาเหลิมกับอ้ายวีมาหดน้ำมนต์
โสภะคะอีปิอะระ
มาอาบน้ำมนต์กับอีปู่อยู่วัดบ้านโพนค่ะ
หัง ละหังโนโสอีติปิอะระหังโลบหนาโลบตา โอ้ย เมื่อยมันเย็นก็โอ้ยมีแห้งก็รอจะอาบน้ำ
<laughs>
รูปหนา อาบแล้วมันมีแห้งตัวลูกมันนี่หนาวเลย
ช่วยนะเออ <laughs>
โอ้ยหมดก้อนนี่เนาะ ที่ไหน
อันนี้น้ำเตี้ย
พระเอกเอ้ยพระเอกเอ้ยเอานะ
เออ
<laughs>
น้ำน้ำอันนี้น้ำเก่า
อุ๊ย
น้ำเก่า
แต่น้ำไหลมาถือกัน
น้ำเก่า
ขาผู้ขากันหนาว
สาธุให้สวงให้เศร้าเด้อ
เออเอา ล้างเอาแนวบ่ดีออกให้มันเบิด
เดี๋ยวผมจะออกไป
ยังบ่แล้วบ่ ซาเสือเดียว แล้วแล้วบ่
ญาติโลกค่าสิ่งบ่ดี
เออ
ออกไปน้ำเด้อ
โอ้ย ห้องตายไปเจ้า หนาวเบิด
ตั้งแต่
ไปไหนส่วงว่าบ่พี่ ส่วงคัก
ตั้งแต่อาบน้ำก็บ่เคย เย็นจักเทื่อ
เราบ่อาบน้ำเย็นจักเทื่อเด้พี่เป็นไดเหลิมเจ้า
ฝากนะ โอ้ยสบายทำนี่
เออ
คอยอาบน้ำเย็นได้ก่อน
เด้
เอาสวงให้มันสวงมันเศร้า
เออมันส่วงมันเศร้าไป
ปัดเป่านี้ได้
ดีแล้วล่ะบัดนี้สาธุ